สวัสดีพี่น้องที่รัก ชีวิตคนเราเปรียบเหมือนมี มือที่มองไม่เห็นหลายมือ เป็นมือที่มีฝ่ามือใหญ่โตเหลือเกิน อยู่นอกหน้าต่างบ้าน คือชีวิตของพวกเราแต่ละคนในทุกๆวัน มือที่มองไม่เห็นเหล่านี้ กำลังเอื้อมมือขึ้นไปคว้าแสงทองของชีวิตของพวกเรา เพื่อนำมาถักทอ สังเคราะห์แสง ให้เกิดเป็นใบไม้อ่อน สำหรับความชื่นบานในหัวใจ คือชีวิตของพวกเราแต่ละคน แสงแดด ย่อมช่วยทำให้ต้นไม้ชีวิตในตัวพวกเรา สังเคราะห์แสง แล้วสร้างเป็นใบอ่อนสำหรับต้นไม้เพื่อจะได้เติบโตขึ้นอย่างช้าๆฉันใด มือที่มองไม่เห็นที่เปรียบได้กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ทรงเป็นผู้สร้างเรามนุษย์ขึ้นมา และพระองค์กำลังทรงนำเอาแสงแดด คือพลังชีวิตในฐานะที่เราเป็นลูกของพระองค์ เพื่อนำมาทำให้ ในแต่ละวันของชีวิตเรา ที่เหมือนเป็นการมองออกไปนอกหน้าต่างบ้าน คือมองไปยังอนาคตของวันพรุ่งนี้ในชีวิตเรา จะได้เกิดใบอ่อน คือความชื่นบานในหัวใจของพวกเราแต่ละคนนั่นเอง ฉันนั้น ที่บอกว่าเป็นมือที่มองไม่เห็นนั้น เพราะเรายังไม่มั่นใจว่า วันพรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเป็นอย่างไร เราจะต้องเจออะไรกันบ้าง จะดีหรือร้ายอย่างไร เรายังไม่ทราบ ว่าพระจะพาเราไปพบกับสิ่งใดในวันพรุ่งนี้ หลายมือ เพราะชีวิตเรา จะเหมือนมีมือมากมายหลายมือเหลือเกิน ที่ที่จะมามารุมมาตุ้มผลักชีวิตเราไปมาให้ต้องหัวหมุน จนเราเวียนหัวรับมือไม่ไหวกันเลยทีเดียว แต่แน่นอน ไม่ว่าดูภายนอกด้วยสายตามนุษย์ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราอาจจะเป็นเรื่องที่ทั้งดีและร้ายตามรูปปรากฏที่เห็น แต่ในความเชื่อที่ ในความเชื่อมั่นที่เรามีในพระเป็นเจ้า ไม่ว่าชีวิตในวันพรุ่งนี้เราจะต้องเจอเรื่องอะไรก็ตาม พระ ย่อมสามารถจะนำพาให้เรากลับไปพบกับสิ่งดีเที่ยงแท้ คือสวรรค์นิรันดร ที่รอเราอยู่ข้างหน้า อย่างแน่นอน ดังนั้นถ้าหากเราเชื่อและวางใจในพระองค์อย่างหนักแน่นมั่นคง เราก็จะไม่ต้องหวั่นเกรงสิ่งใด ชีวิตในวันพรุ่งนี้ แม้จะมีความยากลำบากอยู่บ้าง แต่พระจะช่วยเปลี่ยนความยากลำบาก ให้กลายเป็นความชื่นชมยินดีเอง เพราะแม้เมื่อถึงเวลาในฤดูใบไม้ร่วงของชีวิตเรา ใบไม้ที่เคยดูสวยงามเขียวสดชื่น ในฤดูใบไม้ผลิ จะต้องเปลี่ยนสีไปจากเดิมที่เป็นสีเขียว เป็นสีที่ดูสดชื่น จำต้องกลายเป็นสีแดง และเหี่ยวเฉาไป ร่วงหล่นจากต้นไม้ แสงแดดที่เคยส่องสว่างขึ้น ทางทิศตะวันออก ถึงเวลาจะต้องตกลงไปที่ขอบฟ้า ทางทิศตะวันตก เป็นเวลายามเย็นของชีวิต ชีวิตเราจากที่เคยเป็นดังใบไม้สีเขียวงดงาม ถึงเวลาที่จะต้องกลายเป็นสีแดง ต้องอยู่ในฤดูใบไม้ร่วง และในทิศตะวันตก นั่นเป็นเวลาที่ความรักของพระในตัวเราแต่ละคนจำต้องพบกับการทดลองในชีวิตโลก ทำให้เกิดรอยแผลการถูกตี การถูกสบประมาท การถูกถมน้ำลายรด และการถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่ให้เรารู้ไว้เถิดว่า นั่นแหละ ได้เวลาที่เราแต่ละคนจะได้กลับบ้าน ไปหาพระบิดาผู้ทรงสร้างเรามาแล้ว นี่คือฤดูกาลผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนของชีวิตในโลกมนุษย์ของพวกเรา เริ่มต้นในแต่ละวันด้วยการสร้างของพระทำให้เราเป็นใบไม้ที่ผลิใหม่ มีเสียมีสีเขียวสวยงาม แล้วในระหว่างวันก็ค่อยๆกลายเป็นสีแดง ต้องพบกับการทดลอง เพื่อจะได้กลับบ้านไปหาพระบิดา เพื่อจะพบความสุขเที่ยงแท้ในสวรรค์ ทุกๆวันของชีวิต พระเป็นเจ้าทรงเรียกเราให้ต้อนรับวันใหม่ของเราด้วยความเข้าอกเข้าใจอย่างนี้เสมอ ทรงเรียกให้เราต้อนรับวันใหม่ด้วยความชื่นชมยินดี และในระหว่างวันให้เราพร้อมที่จะต้อนรับการต้องถูกประจน เพื่อที่จะพบกับความยากลำบากในหน้าที่การงาน ในการรักเพื่อนพี่น้อง จนกระทั่งเราต้องตายไปในความรักนั้นทุกลมหายใจ และเมื่อจบวันนั้น เราจะได้กลับไปพบกับพระเป็นเจ้าผู้ทรงเรียกเชิญเรา ในการติดตามพระองค์เมื่อยามเช้านั้น และพระองค์จะประทานรางวัลแห่งสวรรค์ให้กับเราผู้มีใจสุภาพนอบน้อม ยอมรับการทดลองที่จะเกิดขึ้นกับเราในวันวันนั้น และวันพรุ่งนี้ ชีวิตก็จะเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยวงรอบของการดำรงชีวิตเราในความรักของพระ อย่างนี้ใหม่อีกวันหนึ่ง จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไป จนกว่าเราจะกลับไปพบกับพระองค์ในบ้านแท้นิรันดร คือสวรรค์ในชีวิตหน้า หลังจากนั้นไม่นาน พระเยซูเจ้าเสด็จไปที่เมืองหนึ่งชื่อนาอิน บรรดาศิษย์และประชาชนจำนวนมากจำนวนมากติดตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์เสด็จมาใกล้ประตูเมือง ก็ทรงเห็นคนหามศพออกมา ผู้ตายเป็นบุตรคนเดียวของมารดาซึ่งเป็นม่าย ชาวเมืองกลุ่มใหญ่มาพร้อมกับนางด้วย เมื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเห็นนางก็ทรงสงสารและตรัสกับนางว่า อย่าร้องไห้ไปเลย แล้วพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ ทรงแตะแคร่หามศพ คนหามก็หยุด พระองค์จึงตรัสว่า หนุ่มเอ๋ย เราบอกเจ้า จงลุกขึ้นเถิด คนตายก็ลุกขึ้นนั่ง และเริ่มพูด พระวรสารนักบุญลูกาบทที่เจ็ด ข้อสิบเอ็ดถึงข้อสิบเจ็ด บทเทศสำหรับวันอังคารเทศกาลธรรมดาสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่ ปีคู่ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ